สวัสดีครับชาวเพื่อนกีต้าร์ทุกคนครับสวัสดีไปยังนักกีต้าร์มือใหม่ครับสงกรานต์จะมาถึงในอีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วใช่ไหมหลายคนน่าจะเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับสิบสองแล้วพรุ่งนี้สิบสามเมษายนนะครับก็ นักกีต้าร์หลายๆคนคงจะเตรียมตัวนะครับที่จะกลายไปเป็นมือกีต้าร์วงเหล้าไปหาประสบการณ์ในตรงนั้นนะฮะน้องๆหนูเยาวชนนะครับยังไม่ถึงเวลาก็อย่าเพิ่งไปยุ่งเกี่ยวนะครับแต่ถ้าใครที่อายุผ่านเกณฑ์ไปเรียบร้อยแล้วก็วันนี้จะมาให้ประสบการณ์ให้ข้อแนะนำนะครับในการเล่นกีตาร์ในวงเหล้าอย่างไรนะครับจริงๆมีหลายแนวทางแต่นี่ก็คือเป็นส่วนเล็กส่วนน้อยนะครับให้ได้น่าสนใจซึ่งก็คือการเล่นเมดเล่ครับเมดเล่คืออะไรเมดเล่ก็คือการเล่นเพลงเนี่ยต่อเนื่องกันยาวๆประมาณสักสามเพลงสี่เพลงต่อเนื่องกันไปแบบไม่ได้หยุดเนี่ยอย่างน้อยๆนะครับหรือบางคนอาจจะเมดเล่สิบเพลงรวดก็ได้ ก็คือถ้าช้าก็กลายเป็นช้าไปเลยถ้าเร็วก็คือเร็วไปเลยนะฮะ ถ้าเป็นเพลงเร็วเนี่ยนะครับเมดเล่ที่ใช้ในวงเหล้าแล้วถือว่าได้รับเสียงตอบรับจากขาเมากันด้วยดีนี่ก็คือเมดเล่สามช่า ของวงคาราบาวนะครับเล่น D minor ให้เนียนๆนะฮะทุกคน ประมาณนี้ไล่ตั้งแต่วันนี้พกนะฮะดวงตาของฉันมันมืดมิดนะฮะ วันนี้พกจบเสร็จปุ๊บก็ ดวงใจอาดูลเพราะนักดนตรีคลุกฝุ่น ต้องหาเงินเจือจุนกีตาร์คิงนะครับสดุดีให้นะแหลมกันหน่อยนะฮะแหลมมอริสันนะครับ เสร็จจากกีตาร์คิงก็มีอะไรอีกบ้างราชาเงินผ่อน เจียมพระโจรเป็นคนอย่างข้าเกิดเป็นราชาเงินผ่อนเมืองไทย เสร็จจากราชาเงินผ่อนมีอะไรอีกบ้างอืมเท่าที่เป็น D minor นะครับ Made in Thailand ช้าลงกว่าเดิมนะครับดึงสโตรกลงกว่าเดิมให้มันช้าลงกว่าเดิมสักหน่อยนึง Made in Thailand แดนดินไทยเราเก็บกันจนเก่าเรามีแต่ของดีๆอ่านะครับก็ Made in Thailand แล้วมีอะไรล่ะ มีเพลงอะไรนะกำนันผู้ใหญ่บ้านที่เป็น D minor ใช่ไหม ขวัญใจไก่แจ้แม่สาวลำวงผมก็จำคอร์ดไม่แต่มันเป็นคีย์ F คีย์ D D minor นี่แหละนะตามจริงเพลงของคาราบาวที่เป็นเพลงจังหวะโจโจ้ที่ไม่ได้เกี่ยวกับ D minor เนี่ยมีเยอะนะฮะอย่างบัวลอยอย่างเงี้ยแต่บัวลอยก็จะเป็น B minor นะฮะ อ่าแล้วก็หลวงพ่อคูณหลวงพ่อคูณก็จะเป็น A minor A minor เนี่ยรู้สึกว่าจะมีเพลงหลวงพ่อคูณจริงๆเนี่ยถ้าตัดเบรกจาก D minor ของคาราบาวไปแล้วเนี่ยนะครับจะตัด D minor ออกไปแล้วนะเป็น A minor แทนเนี่ยก็จะมีหลวงพ่อคูณนะครับที่เป็นเมดเล่ได้ เมตตามหามงคลเนี่ยนะฮะแล้วก็ ต่อมาก็จะมีเพลง รักทรหดซึ่งเพลงนี้อาจจะไม่ได้ว่าแพร่หลายนักนะครับหมายถึงว่าเขาอาจจะไม่ค่อยเล่นเล่นสดกันหรือเปล่านะฮะ ความรักความเข้าใจ ใครจะมีเหมือนฉันบ้าง ไอ้เนี่ยเพลงนี้นะฮะก็ความหมายดีอยู่ อ่ะมีเพลงนี้แล้วก็มีเพลงหลงวัดนะครับหลงวัดอาจจะไม่ใช่สามช่านะครับแต่แต่จะมีบางช่วงที่เป็นสามช่านะฮะแต่เปิดมามาอาจจะล็อกๆนิดนึง นะหลงวัด จนป่านนี้ไม่มีวี่แวว เปลี่ยนไปแล้วทั้งหญิงและชายอ่านะครับเพลงนี้แล้วก็เจ้าตาก โอ้เจ้าตากนี่เสียงสูงนะฮะยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ <laughs> ตามจริงมันยังมีอีกนะครับสาวเบียร์ช้างอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นสามช่าได้เหมือนกันนะครับแล้วดี D minor ด้วยนะครับสาวเบียร์ช้างนะครับของคาราบาวเนี่ยสามารถที่จะไปเมดเล่ใส่กับพวกวณิพกพวกราชาเงินผ่อนพวกอะไรได้อาจจะเป็น ที่ผมยังนึกไม่ได้นะครับก็ก็ยังมีอยู่นะครับที่นึกสดยังไม่ได้ในตอนนี้อ่ะทีนี้ เมดเล่เพลงช้าๆซึ้งๆของพี่ปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์อ่านะครับเพลงหากินในวงเล่าอย่างตลอดเวลา พักสายตาเถิดนาคนดี จบเพลงนี้ต่อด้วยเพลงแม่ก็ได้ กี่วันคืนจะผ่านไป กี่ฤดู จะผ่านมาแม่ก็ยังอ่านะครับเสร็จจากเพลงแม่นะครับ วันนี้ยังมีเธอ อยู่ตรงนั้นตรงนี้เสมอเดินมาเดินไป อ่านะฮะเมดเล่ของพี่ปูที่เป็นคอร์ด คีย์ G คีย์ E minor ก็เยอะโรงเรียนของหนูจัดไปสายลมหนาวพัดโบกโบยพลิ้วดูแล้วสวยใสใสจบแล้วนะครับพาไปล่องใต้ไปสุไหงโกลกหน่อยนะครับผ่านมาสองปี ที่เธอมาหายจาก ซึ้งๆตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ สุดใจ เพราะอยากมาหา มาเพื่อจะถามไทย ว่าเป็นยังไง อ่านะครับ มีเพลงไหนอีกบ้างเอางี้ใหม่ๆหน่อยไม่ใช่ใหม่ๆกันนี้หรอกคืออาจจะเป็นชุดที่ใหม่ๆขึ้นมาหน่อยอย่าง บอกให้รู้ไว้หัวใจอ่าเพลงนี้ก็ได้นะครับหรือจะเป็นเพลงอะไรล่ะที่ที่ผมก็ไม่ได้ตามงานใหม่ๆของพี่ปูผมอาจจะนึกชื่อเพลงไม่ออกนะครับเพลงขอโทษเพลงอะไรเงี้ยมันสามารถที่จะปรับมาเป็นคีย์ G ได้หมดเพลงเธอผู้เสียสละนี่ก็คีย์ G โอ้หลายเพลงนะครับที่ไม่ได้มานะฮะเสร็จจากพี่ปูจากน้าแอดจากคาราบาวไปแล้วนะครับมาลีฮวนน่าเนี่ยมีเพลงที่เล่นด้วยคอร์ด G เนี่ยเป็นเมดเล่ซึ้งๆเยอะมากครับเพลงลัง นึกถึงวันที่ฉันยำเนิน อะไรเงี้ยเพลงหัวใจละเหีย บางครั้งหัวใจละเหีย เหนื่อยท้อแท้นั่งเศร้าคนเดียว แล้วก็มีเรือรักกระดาษ เรือรักกระดาษก็คีย์ G นะครับ มีเรือรักกระดาษแล้วก็มี เพลงอะไรอีกนะ ผมนึกชื่อเพลงไม่ออกแต่ผมพอจะร้องได้อยู่นะครับ กันนิกา โอ้ครูกันนิกา หรือเพลงเขเรือเสียงครวญแห่งความรู้สึกอ่าเนี่ยครับ เขเรือแล้วก็สามารถที่จะเอาเพลงหัวใจผือโชเสียงสูงมากเนี่ยเป็นคีย์ A เนี่ย ไม่บอก เธอรู้หรือเปล่า A มันสูงไปขยับมาเป็น G ไม่บอก เธอรู้หรือเปล่า เยอะแยะมากมายนะครับนี่ก็คือเป็นตัวอย่างคร่าวๆถามว่าเพลงสตริงมีเยอะไหมผมคงพูดในคลิปนี้ได้ไม่หมดนะครับเอาย่อๆเนี่ยแค่คุณเล่น สามเสือแห่งเพื่อชีวิตได้นะครับคาราบาวพงศิษฐ์คัมภีร์มาลีฮวนน่าแล้วก็ศิลปินเพื่อชีวิตหลายๆวงหลายๆท่านที่ผมไม่ได้กล่าวถึงเนี่ยเอาแค่สามคนที่ผมกล่าวอ้างมาเนี่ยโอ้นะครับแล้วคุณเมดเล่ได้ตามที่ผมแนะนำคร่าวๆเบื้องต้นเนี่ยมันจะทำให้คลึกครื้นคลื้นเครงมากและคุณก็จะได้รับประสบการณ์ที่ดีจาก วงเล่าและแน่นอนมันคือเลเวลนะครับมันจะทำให้คุณเนี่ยพัฒนาทักษะฝีมือในการเล่นการโชว์การแสดงออกกันได้นะครับทุกคนผมอยากจะบอกนะครับว่า บางเพลงเราร้องไม่ได้นะครับแต่เราต้องเดาทางคอร์ดให้มันได้นะฮะรู้เรื่องของโน้ตแม่นเรื่องของสเกลเรื่องของคอร์ดของอะไรฝึกฟังเพลงมาเยอะๆจะช่วยได้ครับก็คือบางทีเล่นไม่ได้แล้วพอที่จะคำทางได้เนี่ยก็สามารถที่จะเล่นไปได้เลยแต่ถามก็ก่อนนะครับว่าออกตัวไปเลย พี่ๆนะนะลุงๆครับผมเล่นไม่ได้เลยนะฮะแต่ผมผมร้องไม่ได้นะฮะแต่ผมพอจะเล่นได้อยู่นั้นใครร้องร้องได้ไหมชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมแล้วก็ร้องให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมดีดให้ฟังมันจะออกมาประมาณนี้อ่ะลืมไปนะครับถ้าในวงเล่าไม่พูดถึงสามคอร์ดซอดแจ้งไม่ได้นะฮะก็คือ D minor เนี่ย A minor แล้วก็ C ถ้าคุณจะเล่นเพลงลูกทุ่งไม่ว่าจะเป็น สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วหรือจะเป็นเพลงลูกทุ่งออกมาใหม่ทุกวันนี้โดยเฉพาะเพลงช้าๆเนี่ยสไตล์การดีดแบบนี้เล่นเอาอยู่กันหมดแน่นอนนะครับอ่ะนี่ก็คือคร่าวๆแนะนำสำหรับคนที่จะออกไปลุยวงเล่าในหยุดยาวสงกรานต์กันนี้นะครับ